สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆนะครับ เช้านี้นะครับเดี๋ยวจะพามา อัปเดตนะครับทุเรียนของเรานะครับ ทุเรียน ที่ปลูกปีนี้นะครับ ทุเรียนเข้าสู่เดือนที่ 7 แล้วเรามาดูนะครับว่าการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เช้านี้อากาศดีมากนะครับ หลังจากที่ อัพเมื่อวานนะครับ เมื่อวานช่วงสายๆนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตก ประมาณ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับ เช้านี้เลยมี หมอกนะครับ เลยมีหมอกให้เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ สวนก็จะรกๆหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ นะครับหมอกปกติด้านหลังนะครับจะเป็นภูเขานะครับ ด้านหลังจะเป็นภูเขา ครับเช้านี้นะครับดูนะครับหมอกลง แต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ไปกรีดยางก็ น้ำยางก็ไหลดีนะครับ หมอกลงค่อนข้างเยอะนะครับ หมอกลงค่อนข้างเยอะนะครับ ด้านหลังจนมองไม่เห็นภูเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูทุเรียนกันนะครับทุเรียนอายุ เข้าสู่เดือนที่ 7 นะครับ เรามาดูกันนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ คิดว่าน่าจะสวยที่สุดในรุ่น นะครับนี่ เข้าสู่เดือนที่ 7 นะครับ เดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมลงคลิปไปนะครับ จะเห็นว่า ยอดยังไม่ค่อยแตกนะครับ มา เข้าสู่เดือนที่ 7 นะครับ ยอดเริ่มแทงแล้วนะครับ ปกตินะครับทุเรียนนะครับ ยอดแต่ละชุดนะครับ จะใช้เวลา ตั้งแต่ เริ่มนะครับแทงยอดนะครับใช้เวลา เกือบนะครับเกือบ2 เดือนนะครับ ใบแต่ละชุดนะครับที่ออกมานะครับ เกือบ2 เดือนครับ45 วัน ถึง 60 วันนะครับ กว่าที่ใบเขาจะ เขียวเข้มได้ขนาดนี้นะครับ ใช้เวลาเกือบ2 เดือนนะครับ ในแต่ละชุด นะครับ เพราะฉะนั้น ครับถ้ายอดออกมาใบออกมาเพื่อนๆรีบครับพ่นยานะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับที่จะไม่ใช้ยานะครับ ถ้าไม่ใช้ มันจะมีผล เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับต้น ที่ไม่ได้พ่นยานะครับ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะครับ ยอด เริ่มแทงออกมาขนาดนี้เริ่ม พ่นยาพวก เพี้ยจักจั่นนะครับ ที่สวนก็จะ เจอค่อนข้าง บ่อยนะครับ เพี้ยจักจั่นนะครับ พวกแมลงปากดูดนะครับ จะมาดูดท่อน้ำเลี้ยง ของทุเรียนเรา นะครับ จะทำให้ทุเรียนของเรา ได้ ใบหงิกใบงอนะครับ ไม่เจริญเติบโตนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ตัวที่ พวกแมลงปากดูดมันดูด ท่อน้ำเลี้ยงไปแล้วใบมีลักษณะไงเดี๋ยวจะ พาไปดูครับผมเดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะครับ7 เดือนนะครับ7 เดือน เพื่อนๆดูตรงยอดครับดูตรงยอด ยอดก็จะอวบมากนะครับต้นนี้ นี่ ยอดจะอวบจะใหญ่มากนะครับ ลักษณะนี้นะครับยอดจะพุ่งสูงนะครับ แต่ละชุดนะครับ ยอดแต่ละชุดจะพุ่งสูงนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5-6 ใบนะครับ สวยนะครับต้นนี้สวยเข้าสู่เดือนที่7แล้วครับผม นะครับเมตรกว่าแล้วเมตรกว่าแล้วครับต้นทุเรียนนะครับหลังจากที่ซื้อมานะครับประมาณ40ไป60 60 70 เซนนะครับซื้อมาตอนซื้อมา นี่ก็เข้าสู่เดือนที่7ครับผม นี่ต้นแรกนะครับชุดนี้ผมจะปลูกไว้ นะครับ4ชุดนะครับ ไป4ต้นนะครับปลูกไว้4ต้นนะครับชุดนี้ ไอ้พวกนี้ก็จะ มาล้อมไว้นะครับเพราะจะมีพวกไก่นะครับไก่ก็เยอะนะครับไก่มาเขี่ย นะครับโคนต้นทุเรียนนะเอาพวก หนามอะไรมาล้อมไว้นิดนึงนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นไฮไลท์นะครับก็สวยที่สุดแล้วนะครับต้นนี้ ใบแก่ เต็มนะครับใบแก่เต็มที่นะครับยอดอ่อน ก็เริ่มแทงออกครับ นี่ครับผม เข้าสู่เดือนที่7แล้ว ครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นที่2ครับผม นี่ครับต้นที่2ต้นนี้ก็สวยใช้ได้นะครับ เดือนที่แล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาแตกยอด สวยนะครับมา เดือนนี้เริ่มใบเริ่มเพ สลัดแล้ว นะครับ ใบเริ่มเพสลัดนะครับ รอ ใบแก่สะสมอาหารแล้วก็แตกยอดใหม่นะครับ นี่ ยอดที่ได้ก็จะ1 2 3 4 5 6นะครับ6ชุดนะครับ ถอดไปก็ประมาณ เกือบ20 เซนได้ ครับ นี่คือต้นที่2นะครับต้นนี้ก็สวยใช้ได้นะครับ ใบเริ่มเพสลัดนะครับ ต้นที่2ครับผม นี่ทุเรียน ปี65นะครับเข้าสู่เดือนที่7นะครับเดือนที่7ไปดูต้นที่3กันครับผม นี่ครับผมต้นที่3ต้นนี้ก็จะโทรมๆหน่อยครับโดน ที่ผมได้กล่าวไป ต้นคลิปนะครับโดนเพี้ยนะครับจักจั่นเล่นงานนะครับแล้วก็ โดนพวก เชื้อราเข้า ซ้ำเติมนะครับนี่ ไอ้ตรงพวกนี้จะโดน เพี้ยจักจั่นเขาดูดน้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็โดน เชื้อรา เข้าเล่นงานนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็รอยอดใหม่นะครับ ยอดพวกนี้มันจะแก้ไม่ได้แล้วนะครับก็รอยอดใหม่มา เดี๋ยวก็พ่นยาป้องกันนะครับพ่นยาป้องกันแมลงนะครับ ต้นนี้ครับต้นที่3เป็นต้นที่ขี้เหร่ที่สุดนะครับต้นนี้ขี้เหร่ขี้เหร่นะครับไม่สวยเข้าสู่เดือนที่7แล้วนะครับเห็นไหม นะครับถ้าเราไม่พ่น ยาป้องกันครับ ใบก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับการสังเคราะห์แสงก็จะน้อยนะครับ ทำให้ต้นโตช้านะครับ ถ้าเราทำใบได้สวยนะครับป้องกันแมลงได้นะครับ ต้นก็จะโตไวนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆไว้ เอาไปพิจารณานะครับ ถ้าเราไม่พ่นยาก็ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม ไม่ได้พ่นยานะครับไม่ได้พ่นยาก็ ลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆพ่นไม่ทันก็ เรียบร้อยนะครับ เพี้ยจักจั่น นะครับเข้าทำลาย นี่ครับผม เดี๋ยวไปดูต้นสุดท้ายต้นที่4กันนะครับ นี่ครับผมต้นที่4นะครับอายุ7เดือนเช่นกันนะครับ ชุดนี้ก็จะปลูกไป4ต้นนะครับอายุ7เดือนนะครับ มีหลายรุ่นนะครับทุเรียนที่ปลูกปีนี้นะครับ ดูนะครับยอดก็โดนเพี้ยจักจั่นเล่นงานเช่นกันนะครับ ไม่ได้พ่นยาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่อาการนี้คือโดน เพี้ยจักจั่นเล่นงานนะครับเพื่อนๆไม่ได้ว่าขาดสารอาหารไม่ได้ ว่าขาดน้ำนะครับน้ำเกินขาดน้ำขาดสารอาหารนะไม่ใช่ โดน เพี้ยจักจั่นเล่นงานนะครับ วันนั้นผมก็มาเจอ มาถ่ายได้พอดีนะครับช่วง ดึกๆนะครับเจอ เขากำลังดูดอยู่พอดีนะครับ นี่ลักษณะอาการเลยเป็นเช่นนี้นะครับต้นนี้ก็จะ สวยเลยนะครับถ้าใบไม่หงิกงอนี่สวยเลยนะครับ นี่นะครับทุเรียน7เดือนครับผม ก็ประมาณนี้ทุเรียน7เดือน ครับ วันคลิปนี้ก็พาเพื่อนมา ดูมาอัปเดตทุเรียนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่นะครับทุเรียนยังไม่ตายนะครับแต่เจอปัญหาพวก แมลง ปากดูด นะครับมาดูด ใบอ่อนนะครับ ทำให้ ใบไม่เจริญเติบโตใบไม่กลางนะครับ ใบไม่กลาง ก็จะทำให้ทุเรียนของเราโตช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรครับรอยอดใหม่ครับรอยอดใหม่แล้วก็ รักษายอดเอาดีๆนะครับให้ทุเรียนของเรา ใบออกมาสวยๆนะครับจะได้เจริญเติบโตไวๆครับผม ทุเรียน7 เดือนก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็พาเพื่อนมา ดูทุเรียน7 เดือน แล้วก็ดูบรรยากาศ เช้าๆนะครับหมอกมาอีกแล้วครับ หมอกมาอีกแล้วหนาตึ๊บเลยครับเช้านี้ 7 นาฬิกากว่าๆแล้ว หมอกยังหนาอยู่ครับเช้านี้ ไม่เห็นภูเขาเลยด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดูทุเรียน7 เดือน ก็ขอบคุณนะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม นะครับใครที่รับชมแล้วก็เช่นเดิมนะครับยังไม่กด ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ช่องเกษตรไทภูด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องเกษตรไทภูจะได้อัปเดตลงให้เพื่อนได้ดูนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติหรือการชมนะครับ ช่องเกษตรไทภูน้อมรับทุกคำติชม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ